นี้เรามาเดินน้ำตกห้วยตึงเฒ่ากันนะครับผมเส้นทางธรรมชาตินะครับ วันนี้มีน้องวายุมาด้วยเดินแล้ว แล้วก็ พี่น้องในกลุ่มสัตว์เอ็กโซติกของเรานะครับ
เอาไปขึ้นไป
ระยะทางบ่อๆนะครับ เคยทำคลิปไปแล้วนะเดินตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ถ้า ใครสนใจจะย้อนกลับไปดูไงก็ ดูได้นะครับ เดี๋ยวจะ แปะ หน้าคลิปไว้ให้นะครับ จะได้หากันถูกนะครับผม วันนี้ไม่เน้นถ่ายระยะการเดินนะครับ แต่จะถ่ายไฮไลท์เรื่อยๆ แล้วก็จะแนะนำเกี่ยวกับการเดินป่าเบื้องต้นนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันนะครับ พวกน้องๆสองคน เดินนำแล้วครับยังหนุ่มยังแน่น ส่วนผมมีเป้หลัง ของใช้สำหรับ3คนกับอาหาร
พี่ฟ้า
อันนี้
ยังไม่ถึง1 ใน 10 เลย
คุณออย จะวายุโดนอุ้มซะแล้วครับ
นี่ ข้างหนึ่งอุ้มตัวก็ได้นะอีกข้างหนึ่งอุ้มยูได้
โอ้ ต้องลองแล้ว
ส่วน
เนี่ยข้างหน้าพักข้างหน้าก่อน
ทางเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะเป็นวันอาทิตย์
ตรงนี้ตรงนี้
มาอายุมา มาลูก
อ๋อเป็นช่วงที่ว่าน้ำไหล
เดินป่าแบบครึ่งเดียว
นี่เดินไปอุ้มไปครับ เด็ก2 ขวบครับเด็ก2 ขวบ เด็ก2 ขวบแล้วก็ได้อย่างนี้ละ โอเคตรงนี้เป็นทางน้ำที่มันไหล ตรงนี้ลื่นนะเพราะว่า มันเป็นจุดน้ำไหล โอเค
หาดสวยมาก
ผีเสื้อมังกรนะครับ ตอนนี้เรามาได้ประมาณ 15% ของทางนะฮะ ช่วยเหลือกันไปครับ เดี๋ยวนะ
ทางนู้นดีกว่าครับ ทางนู้นมันไอ้นู่นอ่ะ
นี่นะครับ
ทางนู้นมันจะเดินง่ายกว่า
ช่วยเหลือกันไปนะครับ ผมก็ไปฟัง นี่ผมอยู่ท้ายขบวนนะครับเพราะว่า มีคนที่เขาเหนื่อยนะครับ ผมซึ่งมีอุปกรณ์พยาบาลแล้วก็เหมือนเป็น ผู้ปฐมพยาบาลประจำกลุ่มนะครับก็เลย อยู่ท้ายด้วย นะครับ ค่อยๆ safe กันครับเนาะ ถ้ายังไงก็ จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ แล้วถ้าใครอยากดูคลิปตัวเต็มในการเดิน ว่าเส้นทางของห้วยตึงเฒ่าเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมทำคลิปไว้แล้วนะก่อนหน้านั้นนะครับย้อนกลับไปดูได้นะ อันนี้ก็คือสั้นๆนะครับ นี่นะครับถึงจุดหมายแล้วนะครับน้องวายุก็มาด้วยตลอดเส้นทางนะครับ เด็ก2 ขวบลุยน้ำตกห้วยตึงเฒ่านะครับ
เขาขึ้นครับผม
นี่ เป็นน้ำตกเล็กๆนะครับผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะฮะ
เดี๋ยวเราไปถ่ายน้ำตกนะ
ครับเดี๋ยวถ่ายภาพบรรยากาศนะครับ นั่งชิลเติมแรงกันก่อนกลับครับ เดี๋ยววันนี้เรามีแคมปิ้งกันต่อ
อายุไปแย่งขนมพี่ทำไม
แย่งขนมพี่
ของตัวเองก็มี
ก็ วันนี้ต้องขอบคุณ น้องๆในกลุ่มนะครับจากมหาลัยแม่โจ้นะครับ ช่วยกันดึงช่วยกันดันวายุนะครับขึ้นมานะครับ ช่วยลากด้วยนะฮะ สองคนนี้ครับผม ก็สุดทางนะครับผม เดินจนสุดทางทั้งหามทั้งอุ้มน้องวายุบ้างนะครับผมแต่โดยหลักแล้วเนี่ย 60% น้องวายุเดินเองทั้งหมดนะครับผม เนี่ย แรงดีจริงๆเด็กคนนี้นะครับแต่ก็ไม่ใช่เป็นการเอาเด็กมาทรมานนะครับหรือว่าฝืนเด็กนะครับ เนาะ ก็เป็นกิจกรรมครอบครัวกิจกรรมเพื่อนฝูงนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับแล้วเราก็ ลงจากเขานะครับลงจากน้ำตกแล้วก็ไปย่างหมูกินกันครับสนุกเฮฮาตามภาษาเพื่อนภาษาพี่น้องภาษาครอบครัวนะครับคลิปนี้คงมีเท่านี้นะครับผมแล้วก็ ยังไงก็โปรดติดตามกิจกรรมพวกเราต่อไปนะครับผมใครต้องการอะไรก็ request นะครับผมหาที่ทางไม่ถูกเลยครับไม่มีใครคุยอะไรกับผมเลย <laughs> บางครั้งเรานี้เราก็เลย ทำตามที่เราผ่าน รีวิวตามที่เราไปเที่ยวนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณนะครับแม้จะ ไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ก็ยังมีคนกดเข้ามาดู วันนี้ขอบคุณครับผมแล้วพบกันใหม่